มาดูกันต่อครับในส่วนของร้านค้ากันบ้าง
อา
เรื่องนี้สำคัญครับเพราะว่าร้านค้าเนี่ยก็เตรียมแล้วตอนนี้ทั้งร้านเก่าร้านใหม่ที่จะลงทะเบียนคนละครึ่ง
ค่ะ
plus สมัครยังไงพี่บอล
อืม
เดี๋ยววันนี้ติดตามกันเลย
ใช่เพราะว่าเขาจะลงทะเบียนกันพรุ่งนี้แล้วนะคะ15 ตุลาคมสมัครยังไงคะ
แน่นอนครับสรุปขั้นตอนนะครับให้เข้าใจกันแบบง่ายๆเลยสำหรับร้านค้าที่เป็นร้านค้าทั้งร้านเก่าร้านใหม่ด้วยเริ่มลงทะเบียนกันวันพรุ่งนี้แล้วนะครับคุณผู้ชม
อืม
15 ตุลาคม 2568 โดยโครงการคนละครึ่ง plus ครับจะเปิดลงทะเบียนรับสิทธิ์สำหรับร้านค้านะครับโดยสามารถสมัครผ่านธนาคารกรุงไทยทุกสาขาจะเปิดให้ลงทะเบียนวันแรกครับย้ำอีกครั้งหนึ่งวันพรุ่งนี้ 15 ตุลาคม 2568 ยาวเลยครับจนถึง 19 ธันวาคม 2568 ครับ
โดยร้านค้านะคะจะสามารถรู้ผลนะคะหลังจากเข้าไปยื่นที่ธนาคารกรุงไทยเนี่ยใน 3 วัน และรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคมนะคะ เวลา 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มค่ะ สมัครโครงการอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยจะต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทย และสมัครเป็นร้านค้าถุงเงินสำเร็จด้วย เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้เราสามารถไปเตรียมได้นะคะเตรียมได้เลยและในการไปสมัครจะต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน
ครับ
และรูปถ่ายร้านค้าที่มีรูปเจ้าของขณะประกอบกิจการด้วยนะคะ เตรียมแบบฟอร์มเข้าร่วมโครงการค่ะ ร้านค้าบุคคลธรรมดา วิสาหกิจชุมชนหรือ OTOP นำแบบฟอร์มติดต่อเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อยืนยันการประกอบกิจการจริง
ครับ
ส่วนร้านค้านิติบุคคลรายย่อยหรือว่าธุรกิจเฉพาะให้นำแบบฟอร์มติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทย เพื่อส่งตรวจข้อมูลหน่วยงานรัฐค่ะ และนำเอกสารที่ได้รับยืนยันแล้วไปติดต่อธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขา เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้สามารถทำได้ตั้งแต่วันนี้ก่อนที่จะไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยในวันพรุ่งนี้นะคะ
ง่ายมากครับมาดูกันบ้างดีกว่าในส่วนของร้านไหนไม่ต้องลงทะเบียนใหม่กันบ้างคุณผู้ชมครับร้านค้าที่ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับสรุปให้แบบนี้เข้าใจง่ายๆคือร้านค้าถุงเงินครับที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง plus เฟส 5 เมื่อปี 2565 ที่ผ่านเกณฑ์ตามเงื่อนไขในโครงการอันนี้ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่
อา
คือตอนปี 2565 ผ่านเกณฑ์แล้วคุณไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ต่อมาครับคือร้านค้าธงฟ้าของบุคคลธรรมดาวิสาหกิจชุมชนกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองและสหกรณ์ผ่านเกณฑ์ตามเงื่อนไขในโครงการอันนี้ก็ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่
อ๋อค่ะ
ต่อมานะครับคือร้านค้าโครงการกรุงเทพแผงลอยนะครับผ่านเกณฑ์ตามเงื่อนไขของโครงการก็ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่สิ่งที่ต้องทำมีเพียงแค่นี้ครับแค่คุณอัปเดตแอปพลิเคชันถุงเงินเป็นเวอร์ชันล่าสุดอย่างที่พี่บอลบอกตอนต้น
อืม ค่ะ
กดอัปเดตนะครับทั้งในระบบ Android หรือว่า iOS ก็ไปกดอัปเดตแค่นั้นเอง ได้เลยง่ายๆนะครับกดยอมรับเงื่อนไขของโครงการในรูปโครงการคนละครึ่ง
ค่ะ
plus ในแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นเองง่ายๆครับ
ค่ะ ใช่แล้วขณะที่ร้านค้าที่ยังไม่สมัครเป็นร้านถุงเงินจะต้องทำยังไงอันนี้สามารถสมัครได้อย่างที่บอกไปค่ะที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาหรือจะสมัครผ่านเว็บไซต์ www.ถุงเงินกรุงไทย.com ก็ได้อันนี้จดไว้เลยนะคะ www.ถุงเงินกรุงไทย.com สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและแบบฟอร์มต่างๆที่เราจะนำไปยื่นกับภาครัฐได้ด้วยนะคะส่วนเกณฑ์การพิจารณาร้านค้ากลุ่มใหม่นะคะก็จะมีร้านค้าบุคคลธรรมดาได้แก่ร้านอาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไปส่วนร้านค้าบริการก็ได้เหมือนกันของวิสาหกิจชุมชนนะคะผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะอย่างแท็กซี่มิเตอร์ก็ได้นะ
ได้ครับใช้คนละครึ่งได้เลยสแกนปุ๊บนี่
ใช่ ดีจังเลยอ่ะมีรถตู้โดยสารสาธารณะก็ได้เช่นเดียวกันรถจักรยานยนต์สาธารณะอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นพี่ๆนะคะที่ประกอบกิจการอย่างรถสาธารณะต่างๆรถแท็กซี่รถจักรยานยนต์รถตู้โดยสารอันนี้ก็เข้าไปสมัครนะคะเผื่อที่ลูกค้านะจะได้ใช้ได้นั่นเองนะคะ
ครับ ครับ นี่นะครับแท็กซี่สมมติเราไป100รัฐก็ออกให้ครึ่งหนึ่ง
เหลือ50 บาท
50 บาทประหยัดมากคุ้มมากนะครับนี่คือการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบของแท้ของจริงเลยว่าอย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถูกใจพี่น้องประชาชนทั่วประเทศมาดูเงื่อนไขกันบ้างครับมีดังต่อไปนี้เงื่อนไขง่ายๆต้องเป็นร้านค้าถุงเงินครับที่ได้รับการยืนยันประกอบกิจการจริงนะครับจากเจ้าหน้าที่ของรัฐของกระทรวงมหาดไทยนะครับก็คือการนำแบบฟอร์มนี่แหละสมัครร้านค้าสำหรับกระทรวงมหาดไทยที่ได้รับการยืนยันแล้วนะครับยืนยันเอกสารได้ที่จุดตั้งบูธของกระทรวงมหาดไทยร่วมกับธนาคารกรุงไทยหรือธนาคารกรุงไทยทุกสาขานั่นเองครับ
ค่ะส่วนร้านค้านิติบุคคลหรือว่าธุรกิจเฉพาะนะคะอย่างเช่นผู้ประกอบการขนส่งอันนี้ต้องมีใบอนุญาตขนส่งสาธารณะนะอย่างที่บอกไปค่ะพี่แท็กซี่มิเตอร์นะคะพี่ขับรถตู้โดยสารสาธารณะพี่รถจักรยานยนต์สาธารณะส่วนร้านให้บริการต่างๆอย่างบริการหนวดสปาร้านค้านิติบุคคลขนาดเล็กอันนี้มีรายได้นะคะต้องไม่เกิน 1.8 ล้านบาทต่อปีแล้วก็มีการยื่นภาษีนะคะภงด50ในรอบบัญชี 67 ที่ผ่านมาด้วยขณะที่ร้านค้ากองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองก็ของสทบอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะโดยมีเงื่อนไขอยู่เล็กน้อยนะคะเงื่อนไขก็คือต้องเป็นร้านถุงเงินที่ตรวจสอบใบอนุญาตหรือตรวจข้อมูลกับหน่วยงานของรัฐแล้วต้องนำแบบฟอร์มสมัครร้านค้าสำหรับเจ้าหน้าที่กรุงไทยยื่นเอกสารที่จุดตั้งบูธกระทรวงมหาดไทยร่วมกับธนาคารกรุงไทยหรือที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ง่ายๆครับบอกแล้วว่านี่คือโครงการเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศจริงๆนะครับเรียกว่าใครที่รออยู่ครับคุณผู้ชมโครงการคนละครึ่ง plus นะครับ Better Future ของเราจัดให้คุณผู้ชมแบบเต็มๆเลยอธิบายกันแบบเข้าใจง่ายๆวิธีการลงทะเบียนของบุคคลทั่วไป
ค่ะ
ทำอย่างไรนะครับง่ายๆเลยเริ่มวันแรก 20 ตุลาคม 2568 สำหรับคนที่อยากลงทะเบียนคนละครึ่ง
ค่ะ
plus ส่วนร้านค้าเริ่มวันไหนนะฮะ
พรุ่งนี้แล้ว 15 ตุลาคม 2568 นะคะ ซึ่งเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ในการจัดเตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆ และพรุ่งนี้นำไปยื่นที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาค่ะ มีเบอร์ทิ้งท้ายเบอร์กันอีกสักครู่นะคะ
แน่
เพราะว่าเผื่ออยากจะโทรไปปรึกษาต่างๆเนี่ยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนที่จะใช้หรือคนที่จะขายนะคะ โทรไปเลยที่เบอร์นี้ 02 111 1122 02 111 1122 โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
นี่นะครับกรมประชาสัมพันธ์ของเราสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยของเราพร้อมนำเสนอข้อมูลเพื่อความเข้าใจของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเลยนะครับเรื่องราวของโครงการ 4 เดือนทำทันทีของรัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลนะครับที่อยากให้คนไทยเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับไม่ติดกับดักเรื่องของหนี้สินอีกต่อไปนะครับ